ไปดูการปฏิบัติการตรวจเข้มนะครับในการลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่น่านน้ำไทยนะครับศรชลภาคสองบูรณาการร่วมกับทัพเรือภาคที่สองจับกุมเรือประมงเวียดนามลุกล้ำเข้ามาทำการประมงในเขตน่านน้ำไทยครับ ที่ฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่สองพลเรือตรีชัยนันท์ชูใหม่รองผู้อำนวยการศรชลภาคสองร่วมกันในการตรวจสอบจับกุมเรือประมงเวียดนามที่ลุกล้ำเข้ามาทำการประมงในเขตน่านน้ำไทยสืบเนื่องจากศรชลภาคสองครับได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวในพื้นที่ว่ามีเรือประมงต่างชาติเข้ามาทำการประมงในเขตน่านน้ำไทยพื้นที่รับผิดชอบห่างจากปากร่องน้ำสงขลาประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ไมล์ทะเลครับ
พลเรือโทพิจิตรศรีรุ่งเรืองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองผู้อำนวยการศรชลภาคสองจึงได้มีการสั่งการให้เรือหลวงเทพาออกทำการลาดตระเวนตรวจสอบพบเรือประมงสัญชาติเวียดนามจำนวนหนึ่งลำเป็นเรือคราดปลิงทะเลจึงเข้าทำการตรวจค้นพร้อมควบคุมเรือและลูกเรือรวมห้าคนเดินทางกลับมายังท่าเทียบเรือฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่สองเพื่อสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ